Hi besties, welcome back to another banging reaction. So guys, in today's video I'll be taking you all to the Thailand. It's been a while I did a Thailand reaction. So a subscriber of mine dropped this link in my one of my Thai videos. Okay, I should check this out. All right, so I'm here to check it out. I've not watched this video before. Please, if you're new to the channel, hello, welcome. Kindly hit on the subscribe button, like the video, share and comment. So love, let's go and check it out. And for the title is in Thai, so I'm going to use Google Translator to translate it, and I'll keep it right here just in case my subscriber that some of my subscribers are not Thai from Thailand want to know what the title is all about. So guys, let's jump into today's reaction. Wow, what's going on?
รถพยาบาลนำเด็กชายวัย 7 เดือน ชาวลาว ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน เดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะ โดยมีจุด หมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอ
Please drop a comment in the comment section to highlight me what's going on.
ที่โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ ระยะทาง กว่า 500 กิโลเมตรค่ะ
Okay guys, so
โดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา 7:30 นาที
that police are all riding, and are they escorting a bus? It's like they're escorting a bus or a car or an ambulance.
การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง
Wow.
ค่ะ
The bridge is long.
มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย PBS ของเรานะคะ ทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา 14 นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่ง
อืม
Wow.
ระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ มีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้ แม้แต่คนที่ แชร์ในภารกิจขอ
Are they escorting a what?
เส้น ทาง
Are they escorting somebody
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
in the ambulance?
ในช่วงเวลาที่ มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
Please let me know. Getting scared already.
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุ ณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร
Because the rate of the police escort are much.
บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษา ครับ
Okay, they're going to the hospital.
แต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
Yes. Oh, I'm already, my heart is already racing. Like, please drop your comment in the comment section. I wish I understand what They were saying. I really wish I understand the Thai they were saying, because I feel they were escorting somebody. Whoever they were escorting, I hope that person is okay right now. I will continue watching, but the amount of police escort is much. Like, please let me know in the comment section who were they escorting, what they were saying. Oh. All right, guys, let's go back and watch.
นะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับ ครับแต่อย่างเนี้ยเพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะมีคำตอบค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนัง หัวใจรั่ว
How many ambulance?
แล้วก็อายุยัง น้อยความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียวซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก
Oh God. Okay, this is the hospital.
สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้วถ้าดำเนินการเสร็จแพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้น ที่โรงพยาบาลหนองคายต่อ
Are they coming to this hospital?
จนผู้ป่วยอาการปกติจากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัย7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
Whoa, this is a baby.
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจาก
Okay,
การที่ฝั่งไทยเราไปออก
so they got to the wait.
หน่วย
I'm trying to understand what's going on, guys.
ร่วมคัด กรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว 92 คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก37 คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะ
So this is the doctor.
ก็ ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจ แล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุ 7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่ 2 นะคะผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุ 10 เดือนเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วส่วนคนที่ 3 ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ
Wow.
1 ปีมีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะโดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
Wow. <coughs> I wonder what was going on in the mother of the child's head as they were rushing them to the hospital. I hope they are okay. Please, guys, let me know in the comment section because, wow. The bridge was quite far from the hospital. Like, <sighs> this is really something, guys. This is really, really something. Please let me know in the comment section. I hope they are okay because I wish I could understand what they were saying, like to find the subtitle of what they were actually speaking. Like, yo. All right, guys, I hope you enjoyed this reaction with me. I'm really, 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 really concerned. Please let me know in the comment section about the child. Hope he's okay or she's okay. I don't know. Like, guys, it's not easy being a mom, and when your child's life is in your hands is literally not easy. But my prayers, warm prayers are to them. I pray the child gets better and all. Let me know in the comment section. I'm reading your comment, guys. Please, I'm reading your comment. I'll see you all in my next reaction. This is really, really something. I'll see you in my next reaction. Bye, guys. I'm feeling emotional, right? So, bye, guys.